นางเอกดังโสดแต่ไม่สนิท ภาพนี้สวยออร่าหัวใจกระชุ่มกระชวยสุดๆ ก่อนหน้านี้นางเอกสาวเอสเธอร์สุปรีย์ลีลาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ขอถอยห่างความสัมพันธ์กับหวานใจหนุ่มเคนภูมิภูมิ เพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเดิมๆได้ ซึ่งในเวลาต่อมาฝ่ายชายได้ให้สัมภาษณ์ว่า พร้อมเดินหน้าจีบใหม่อย่างเต็มที่ แม้ว่าเอสเธอร์จะใจแข็งมากก็ตาม แต่หนุ่มเคนเองก็ทำอย่างเต็มที่เพื่อพิชิตใจอีกครั้ง ล่าสุดในอินสตาแกรมของเอสเธอร์ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง สวมใส่ชุดเดรสสีหวานพร้อมอวดรอยยิ้มสดใสท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับมากมายที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวย แบบนี้หรือเปล่านะที่เรียกว่าออร่าคนโสดไม่สนิท